ครับ สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการฟันหุ้นนะครับ ที่ก็จะ นำหุ้นน่าสนใจนะครับ เราก็เชิญแขกรับเชิญนะครับ เป็นนักวิเคราะห์ที่cover นะครับ ดูในหุ้นตัวนั้นอยู่เพื่อให้ข้อมูลในเชิงลึกนะครับ กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับไว้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ เจอกัน ทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคมนะครับ เจอกันเวลาประมาณบ่าย 2นะครับ เหมือนเดิมเข้ามาแล้วเม้นไลค์แชร์ได้นะครับ เม้นทักทายกันไลค์รัวๆแชร์ข้อมูลข่าวสารนะครับ ให้กับเพื่อนในเฟซของเราใน ห้องนักลงทุนในกลุ่มต่างๆที่ทุกท่านอยู่นะครับก็เป็นการแชร์รายการให้ผมด้วยหรือว่า เพื่อตัวท่านเองเก็บไว้ดู นะครับข้อมูลพื้นฐานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนักนะครับบางทีแล้วราคามันผันผวนอะไรเงี้ยอาจจะกลับมาดูเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจหรือว่าเป็นข้อมูลที่ดีในการ ประกอบการวิเคราะห์นะครับโอเค วันนี้ก็จะเป็น ตัว คือ ก็เห็นว่ามันลงมาแถวประมาณ60ใช่ไหม60เริ่มฟื้น แล้วก็ข้างบน70ให้ทายตัวอะไร แกว่งอยู่เงี้ยในกรอบ60กรอบล่าง70กรอบบนตอนนี้มันลง60เริ่มฟื้นตัว ก็คือ AOT นั่นเองนะครับ <laughs> ก็เลยเชิญน้องกี้มาอัปเดตนะครับมันก็เลยน่าความจริงอ่ะตัวหุ้นตัวเนี้ยคือแบบใกล้60ซื้อขึ้น70ขายอย่างเงี้ยนะครับโอเคสวัสดีน้องกิฟต์ครับสวัสดีครับน้องกิฟต์
สวัสดีพี่หยองค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยค่ะ
ครับเอา อัปเดตก่อนกิฟต์ตอนนี้สถานการณ์พวกแบบ ท่องเที่ยวหรือว่าโควิดที่มันจะผัดเป็นโรคประจำถิ่นมันเป็นยังไงบ้างหรือว่า ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างตอนนี้สถานการณ์
คือโดยสถานการณ์นะคะก็อาจจะอันนี้คือเป็นไปตามที่เรามองเอาไว้นะคะว่าภาพของการฟื้นตัวในปีนี้เนี่ยน่าจะได้เห็นนะคะเมื่อเทียบกับปีก่อนนะคะพี่หยองณตอนนี้เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยในแง่ของเอาเป็นทั่วโลกก่อนนะคะมาตรการการข้อจำกัดการเดินทางต่างๆเนี่ยหลายๆประเทศเริ่มมีการที่จะผ่อนคลายหรือว่าเอาออกเลยด้วยซ้ำนะคะเนื่องจากว่าในแง่ของ
อืมอืม อืม
เปอร์เซ็นต์ของการฉีดวัคซีนเนี่ยมันมีมากขึ้นนะคะพี่หยองเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของการเปิดประเทศเนี่ยสามารถที่จะทำได้เข้ามาที่บ้านเราเนี่ยในแง่ของ
อืมอืมครับ อืมอืม
development หรือพัฒนาการเชิงบวกมีนะคะพี่หยองอย่างล่าสุดก็จะมีการให้แนวคิดว่าในเรื่องของโควิด -19 ก็จะมีการเปลี่ยนนะคะจากการที่เป็นโรคระบาดครั้งใหญ่หรือว่า pandemic เนี่ยให้เป็นโรคประจำถิ่นหรือว่า
อืมอืม
endemic นะคะ
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้มันสะท้อนว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยมันน้อยลงเราสามารถที่จะกลับมาใช้ ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดมาได้แล้วมันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของแผนการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวของบ้านเรานะคะ
อืมอืมครับ
ทีนี้ถ้าเอาเป็นตามไทม์ไลน์เบื้องต้นซึ่งอาจจะต้องติดตามต่อนะคะก็คืออาจจะมีการประกาศให้บ้านเราเนี่ยเป็นลักษณะของโควิด
อืมอืม
-19 เป็นโรคประจำถิ่นได้ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป
อืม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 ครับ
นะคะซึ่งในระหว่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีแผนต่างๆที่ออกมาแล้วก็น่าจะมีประเด็นพัฒนาการเชิงบวกเกี่ยวกับแผนการเปิดประเทศตามมาด้วยเช่นกันค่ะพี่อ๋อง
อืมอืม อืม ไอ้โรคประจำถิ่นมันคืออะไรมันคือแบบแม้ว่าผู้ติดเชื้อมันเยอะแต่ว่าเสียชีวิตมันน้อยใช่ไหมมันก็เลยแบบเหมือนแบบโรคนี้แบบไม่รุนแรงแล้วประมาณนี้ใช่ไหมกิบหรือเปล่า
ในแง่ของประเด็นหลักๆของการเป็นโรคประจำถิ่นนะคะพี่อ๋องก็คือในเรื่องของอันนี้เอาถ้าพูดถึงเกณฑ์ทั่วไปคือความรุนแรงของโรคอ่ะมันน้อยลง
อืมอืม อืมอืม เออเออเออ
นะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือนของปีที่แล้วที่โอ้ทุกแบบความรุนแรงของโรคมันเยอะมากทุกคนจะต้องมีการเข้าไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ เออเออ อืมอืมอืม
ณตอนนี้เราเห็นแล้วแหละว่าเราสามารถที่จะ
เออเออ
เป็นการรักษาแบบ OPD เจอแจกจบได้หรือการทำ Home Isolation ที่บ้านได้โชคดีที่อาการรุนแรงของโรคมันไม่มากนะคะพี่หยอง
อืมอืมอืม อืมอืม
แต่ว่ามันก็จะมีเกณฑ์ของสาธารณสุขที่เราอาจจะต้องติดตามต่อในการกำหนดให้เป็นโรคประจำถิ่นเช่นจำนวนของผู้ติดเชื้อรายใหม่
อืมอืม
หรือในแง่ของอัตราการตายอย่างเงี้ยค่ะพี่หยองซึ่งมันก็จะน้อยลงเมื่อเทียบกับ
อืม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 ครับ อืมอืม
ความรุนแรงเมื่อตอนแบบไตรมาส 3ของปีที่แล้วค่ะ
อืมอืมอืม อืมนะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบโอ้โหคนใกล้ตัวพี่แบบ เพื่อนเพื่อนติดกันหมดเลยว่ะกิฟพี่ก็เลย <laughs> นี่เราจะรอดไหมเนี่ยแต่ว่าโอเคก็เหมือนที่กิฟบอกนะคือเขาว่ารักษาที่บ้านนะอาการมันไม่รุนแรงอ่ะเออมันก็เลยเป็นอาจจะเป็นเหตุผลแบบเชื้อมันรุนแรงน้อยแล้วก็การฉีดวัคซีนเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบ มองว่าจะผัดเป็นแบบโรคประจำถิ่นถูกไหมแล้ว อย่างนี้นักท่องเที่ยวเนี่ยเราปีนี้เราคงไว้เดิมไหมได้ข่าวคือ800,000รายปะใช่ไหมมีแบบปรับขึ้นปะหรือว่าตัวเลขอัปเดตเป็นยังไงละตอนนี้
ต้องบอกพี่หยองว่าตัวเลขที่เรามองไว้คือ8ล้านคนค่ะพี่หยองคือปีที่แล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม เอา 8 ล้านเออจำผิด
400,000 คนนะคะที่เข้ามาในเมืองไทยใช่ไหมคะปีนี้ทาง SCBS เนี่ยมองไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ8ล้านคนนะคะ
เออเออเออ ครับครับ อืมอืม
ภาพของการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะชัดมากขึ้นในส่วนของครึ่งปีหลังเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกนะคะพี่หยอง
อืมอืมอืมครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มองว่าณตอนนี้ค่ะเรายังคงประมาณการเดิมที่ 8 ล้านคนไว้ก่อนนะคะแต่ก็
อืมอืม อืมอืม อืมครับ
ณช่วงนี้เนี่ย
อืมอืม
เราเองก็อยากจะให้ติดตามในเรื่องของภาพเศรษฐกิจด้วยนะคะพี่หยองเพราะว่าในเรื่องภาพเศรษฐกิจความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนเนี่ยตอนนี้มันยังไม่แน่นอนซึ่งมันอาจจะนำไปสู่ในเรื่องของภาพเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะซึ่งอาจจะกระทบในเรื่องของความต้องการในการเดินทางได้ซึ่งอันนี้มองว่าน่าจะต้องติดตามต่อนะคะแต่ว่าอย่างที่เรียนค่ะในช่วงสั้นพัฒนาการเชิงบวกก็จะมีในเรื่องของมาตรการกฎเกณฑ์ของบ้านเราที่มันจะผ่อนคลายในเรื่องของการรับนักท่องเที่ยวต่างชาติมากขึ้น
อืมอืมอืมครับ อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อ่าอ่า อืมอืม ครับ อืมอย่างนี้ถ้าเป็น year to date มันเท่าไหร่ละกิฟตอนนี้ถ้าล่าสุด นักท่องเที่ยวต่างชาติ อืม
ถ้าเอาตัวเลขล่าสุดเลยนะคะพี่อ๋องขออนุญาต
ครับ ก็เข้าใจแหละว่ามันอาจจะยังน้อยอยู่นะเพราะกิ๊บบอกว่า มันก็จะแบบเร่งตัวขึ้นในแบบประมาณช่วงครึ่งหลังของปีเนี้ยนะครับอืม ซึ่ง
คือณตอนนี้ถ้าเราดูในเดือนมกราเนี่ยมันอาจจะเห็นการชะลอตัวลงบ้างเพราะว่าอย่างเดือนมกราเรามีประเด็นในเรื่องของโอไมครอนใช่ไหมคะแต่พอกุมภามาเนี่ยก็คือมีการฟื้นมากขึ้นแต่ว่าตัวเลขณตอนนี้อาจจะยังไม่ได้มีในมือแต่ว่าก็เป็นหลักแสนคน
อืมอืม อืมอืมครับผม อืมอืม อืมอืมอืม
คือ เราเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาค่ะพี่อ๋อง
อืมนะครับ โอเคไอตัวมาตรการ Test and Go มาใช้แล้ว1กุมภาใช่ไหมที่แบบว่า มันไม่ต้องแบบกักตัวอะไรถูกไหมไอเนี้ยมันเริ่มใช้แล้วใช่ไหมอืมนะครับ
กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่เรามีการหยุดไปแป๊บนึงในส่วนของเดือนธันวาแล้วก็มกราค่ะพี่อ๋อง
เออ อืมอืม อืมโอเค อย่างนี้เทรนด์ทั่วโลกมันเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ป่ะคือแบบเริ่มผ่อนคลายแล้วก็การเดินทางเริ่มแบบเหมือนแบบ flow มากขึ้นป่ะถ้าแบบประเทศต่างๆเงี้ยกิฟอืม
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นในฝั่งของยุโรปอะค่ะ เราจะเห็นชัดมากกว่าค่ะพี่อ๋องในเรื่องของมาตรการของการผ่อนคลายนะคะ
อืมอืม อืมอืม
คือถ้าเราไปดูเนี่ยตัวเลขของการฉีดวัคซีนของเขาเนี่ยสูงกว่าเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราดูข้อจำกัดในการเดินทางเนี่ยขออนุญาตยกตัวอย่างบางประเทศเองเนี่ยก็ไม่ได้มีคือไม่ต้องมีขั้นตอนมากมาย
อืมอืมอืม
เช่นก่อนหน้าเนี่ยเราต้องมีการตรวจ RT-PCR ก่อนที่เราจะเข้าประเทศไหนๆเพื่อให้ดูว่าผลเป็นลบนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าล่าสุดเห็นหลาย
อืมอืม
ๆ ประเทศทางฝั่งยุโรปเองก็ไม่จำเป็นต้องใช้ผลตรวจ
อืมอืมอืม อืมอืม
RT-PCR ละ
อืมอืมอืม
ก็สามารถที่จะเดินทางเข้าประเทศได้ค่ะ
อืมนะครับโอเคมาถึง ตัวภาพผลการดำเนินงานหน่อยเป็นไงบ้างกิฟ ในปีเนี้ยหรือว่าแบบปีหน้าเนี่ยครับผมแล้วก็ fair price ที่เรามองไว้
สำหรับตัวของ AOT นะคะ ภาพของการดำเนินงานเนี่ย ถ้าเอาช่วงสั้นก่อนคือไตรมาสนี้นะคะ ก็
อืมอืม
เดือนมกราถึงมีนาคมปีนี้เนี่ยเรามองว่าในแง่ของ earning เนี่ยจะยังมีผลขาดทุนอยู่นะคะพี่อ๋อง แต่ว่า
อืมอืมอืม
ผลขาดทุนเนี่ยมันน่าจะน้อยลง year on year ได้ แล้วก็
อืมอืม
ค่อนข้างคงที่ Q on Q คือที่น้อยลง year on year เนี่ยเราก็มองว่าภาพของการเปิดประเทศอ่ะมันดีขึ้นเป็นลำดับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม อืมอืมอืม
นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาได้นะคะ
ครับ อืมอืมอืมครับ
แต่ว่าที่ยังขาดทุนอยู่เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเองก็ยังไม่ได้กลับ ไปถึงจุดที่ดีเหมือนในอดีตนะคะ
อืมอืมอืมครับ
ทั้งปีเนี่ยเรามองผลขาดทุนของ AOT ไว้นะคะขาดทุนปกติประมาณ
อืมอืม
10,000 ล้านบาทนะคะแต่ปีหน้านะคะ
อืมอืมครับ
ภาพของการฟื้นตัวเนี่ยเราก็คิดว่าน่าจะกลับมาเป็นกำไรได้ประมาณ
อืมอืม
13,000 ล้านบาทนะคะ
อืมอืมครับ
คำแนะนำที่เราให้ไว้เนี่ยก็คือ neutral นะคะ
อืม
target price เนี่ยอยู่ที่
ครับ
67 บาทค่ะพี่อ๋อง
อืม ก่อนโควิดมันกำไรเท่าไหร่นะกิฟก่อน pre โควิดอ่ะ
ประมาณ 25,000 ล้านบาทค่ะพี่อ๋อง
อืมอืม นะครับโอเคก็เป็นภาพแบบรอภาพของการแบบฟื้นตัวแล้วกันนะครับไอ้งบมันเปลี่ยนยังหรือยังเป็นแบบ ตามงบประมาณอยู่ไหม งบปีอ่ะ
ใช่ค่ะ คืองบของ AOT เนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมจนถึงกันยายนนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ตามงบประมาณที่พี่อ๋องบอกเลยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ที่กำลังจะถึงนี้เนี่ยก็จะตรงกับไตรมาสที่ 2 ของปีบัญชี
อืมอืม
22 ของเขาค่ะ
อืม ที่ฟื้นก็คือปีบัญชี23ถูกไหมถูกปะใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วที่พี่อ๋องถามในเรื่องของการกลับไปก่อนถึง
โอเคนะฮะ ครับ
pre covid level นะคะ
อืมอืมอืมครับ
เราคาดว่าจะอยู่ในปีบัญชี 2024 ค่ะ
อืมนะฮะโอเคก็ AOT Fair Price 67 บาทถูกไหม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะฮะก็ใกล้แบบประมาณ70บาทที่เป็นกรอบบนนะมันก็เล่นอย่างเงี้ย มานานแล้วอะนะครับโอเคอันนี้ก็ขอบคุณกิฟมากครับสวัสดีครับกิฟ
สวัสดีพี่อ๋องค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
ครับ เช่นกันครับขอบคุณครับ ก็เป็น AOT นะครับคือ คือตัวเนี้ย ภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้หวังถึงแบบภาพของการแบบซื้อถือระยะกลางยาวอะไรขนาดนั้นนะคือแบบเล่นแบบในแบบเป็นในกรอบแล้วก็อันนี้มันก็เหมือนแบบตัว sentiment เนี่ยมันมี เรื่องของแบบการผ่อนคลายมาตรการที่แบบ หลายๆประเทศหรือว่าเราเองอย่างเงี้ยนะครับก็ทำให้ ภาพของการเปิดประเทศหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเข้ามา เร่งตัวขึ้นนะครับราคาหุ้นก็น่าจะตอบสนองเพราะตอนนี้มันยัง เข้ามาไม่มากถูกไหมเราก็ต้องซื้อดักไว้ก่อนพอเข้ามามากเราก็ขาย ที่แบบกรอบบนประมาณ68ถึงประมาณ70บาทนะครับสำหรับตัว AOT ก็เป็นโอกาสนะครับในการเล่นเก็งกำไรในกรอบแล้วกันนะครับคือ ไม่ได้หวังภาพของการแบบซื้อถือระยะกลางยาวเพราะว่าอย่าง ภาพผลการงานมันจะฟื้นกลับมาก็ต้องรอปี 2024 เลยนะถูกไหมครับราคาหุ้นมันอาจจะแบบขึ้นมาถึงก่อนแล้วอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าถ้าด้านแบบ มูลค่าเนี่ย มันอาจจะดูแล้ว คือ ขายไปก่อนลงมาก็ซื้อใหม่ก็ได้เอางี้แล้วกันก็คือเล่นตามกรอบเหมือนเดิมอะ AOT นะครับมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเท่าไหร่นะครับก็คือใกล้60ซื้อนะครับขึ้นมาแถวด้านบนนะครับ68 70 บาทก็เป็นจุด ในการขายนะครับมาดูในส่วนของตัวราคาหุ้นกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของตัว AOT ก็ ภาพมันก็ดูดีขึ้นนะจากที่ เริ่มกลับมายืนเหนือตัวเส้นค่าเฉลี่ยได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยไอ้แท่งราคาเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัว indicator ต่างๆก็เริ่มเป็นภาพสัญญาณแบบพลิกกลับนะครับแล้วก็ ที่เราจะเห็นเนี่ยคือมันก็เป็นแบบภาพของการแกว่งในกรอบมานานแล้วนะตัวเนี้ยนะครับเนี่ยมันก็ สวิงอยู่อย่างเงี้ยนะครับคือข้างล่าง60ข้างบน70 บาทอย่างเงี้ยเราก็ เก็งกำไรเพื่อไปขายด้านบนนะครับสำหรับ AOT ก็ซื้อเนี้ย65 64.75 ได้นะครับระยะสั้นก็มีสัญญาณแบบเริ่ม breakout ไว้ตัวเส้น downtrend line ระยะสั้นขึ้นมาละนะครับก็หวังไปประมาณ70 บาทกลมๆนะครับซื้อตัวเนี้ย upside ก็ประมาณสัก 10% ถูกไหม5 บาท65ประมาณ 7.7% นะครับ สำหรับตัว AOT นะครับแล้วก็ถ้าเป็นระยะสั้นนะ ไม่ควรต่ำกว่า 62.5 นะครับแต่ว่าจริงๆอ่ะ คือมันไม่ต้องคัดกันแล้วนะคือแบบ เหมือนมาซื้อตรงนี้อาจจะเก็บกระสุนไว้แต่ถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยนะครับก็ซื้อเพิ่มแถว60นี้ก็ได้เพราะว่า พอ ต่ำ60มามันจะเริ่มมีดาวไซด์ที่จำกัดละนะครับสำหรับตัว AOT ก็ จะเป็นภาพ สำหรับการเก็งอะไรในกรอบแล้วกันนะครับก็ เป็นประเด็นเรื่องของการผ่อนคลายมาตรการต่างๆอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ไม่ได้หวังมันจะแบบปรับตัวขึ้นเป็น uptrend ทะลุไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเล่นไปตามกรอบไปก่อนละกันนะครับนะสำหรับตัว AOT ก็เป็นที่มาของในวันนี้นะครับที่เรานำมาพูดคุยกันนะครับ AOT นะฮะฟันชิง ซื้อแถวเนี้ยครับ65 64.75 นะครับถ้าแบบ เหมือนแบบจะ safe ๆหน่อยก็อาจจะเก็บกระสุนไว้รอซื้อแถวประมาณแบบ ใกล้60 บาทตีก็ได้อย่างเงี้ยทำให้เผื่อมันลงนะถ้าไม่ลงก็ไม่เป็นไรเราก็มีของแล้วก็ไปขายด้านบนประมาณ70 บาทนะครับแค่นี้สำหรับตัว AOT ซื้อขายตามกรอบนะครับแล้วก็เล่นประเด็นที่ ผ่อนคลายมาตรการแล้วโควิดเป็นโรคประจำถิ่นทำให้การเปิดประเทศนักท่องเที่ยวเริ่มเข้ามาแบบเร่งตัวขึ้นเพราะว่าเรามองปีนี้8ล้านคนแต่ว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นไงมกราคมกุมภามีนาอย่างเงี้ยน่าจะเร่งตัวในครึ่งปีหลังนะครับก็จะเป็นประเด็นที่ช่วยหนุนราคาหุ้น AOT ได้นะครับโอเคอย่างนี้เราไปก่อนผมว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับข้อมูลนะครับให้กับทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ